น้องได้ขึ้นแสดงนะคะในเทศกาลดนตรีระดับโลกเลยนะคะกับ สองพันยี่สิบห้า กายกายโยแดจอนนะคะเอ่อ Summer Unipop ขอโทษด้วยค่ะนะคะ ก็เพิ่งที่ประเทศเกาหลีใต้มานะคะ ซึ่งถือว่าเป็นศิลปินไทยเพียงคนเดียวที่ได้รับเชิญในการแบบขึ้นคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วยนะคะ ล่าสุดค่ะน้องนุนิวเราก็ไม่ปล่อยให้แฟนๆได้เงียบเหงา ให้ให้มาเตรียมตัวหูเคลือบทองไปด้วยกันนะคะ เพราะว่าน้องกำลังจะมีซิงเกิลเกาหลีแล้วค่ะ กับ เพลงที่ชื่อว่า Leave Me With Your Love นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยน้องนูนิวเนี่ยได้ร้องเพลงเป็นเวอร์เอ่อร้องเพลงนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชั่นสั้นๆนะคะแล้วนะคะ ทางช่อง เอส บี เอส นะคะของประเทศเกาหลีใต้นะคะ และเตรียมพบกับนูนิว Star This New Chapter in Korea นะคะ ในวันพุธที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้นะคะ กับการปล่อยเพลงนี้แบบเต็มรูปแบบนั่นเองนี่ เห็นน้องแบบแชร์ใน ไอ จี Story ไว้แบบโอ้ยตื่นเต้นดีใจกับน้องมาก
ครับ
น้องนี่คือเป็นอีกหนึ่งคนที่เรารู้สึกว่าได้ทำงานร่วมกับถ้าในพูดถึงผลงานเพลงเนาะน้องได้ทำงานกับหลาย ๆ คนเลย
ครับ
แบบโอ้ฝั่งญี่ปุ่นเราก็เคยฟังมาแล้วคราวนี้มาฝั่งเกาหลีกันบ้างก็แบบโอ้เป็นอะไรที่แบบ perfect มาก ๆ ดีใจกับน้องมาก ๆ นะคะ ส่วนซิงเกิลเดบิวต์ที่เกาหลีของน้องนูนิวเนี่ยได้ทีมทำเพลงชื่อดังของเกาหลีมาทำให้ด้วยนะคะ และได้ทีมถ่าย เอ็ม วี ที่ถ่ายให้ศิลปิน K-pop มากมาย แถมเจ้าตัวยังได้ไปโปรโมทเพลงเดบิวต์ของตัวเองที่เกาหลีด้วย งานนี้บอกเลยว่าเตรียมพบกับแรงกระแทกความปังได้เลยนะคะ เดี๋ยวรอติดตามการอัปเดตต่างๆเนาะซึ่งใครที่ ได้ดูคลิปตอนที่น้องไปประเทศเกาหลีที่ขึ้นคอนเสิร์ตเนาะน้องก็แบบได้ร้องให้ฟังคือเพลงเพราะมากก็จะมีความแบบคือจะเป็นเพลงที่มีความแบบมีจังหวะจังหวะหน่อย แล้วก็มีเหมือนมีความแบบแรปนิดๆอะไรอย่างนี้
ครับ
แต่แบบเพลงคือเพราะมาก น้องยังคงแบบร้องได้ดีเสมอมานะคะ ก็ฝากแฟนๆรอติดตามอีกหนึ่งซิงเกิลของน้องนูนิวด้วย เป็นอีกหนึ่งคนที่เรารู้สึกว่าอุ้ยภูมิใจในตัวน้องมาก เพราะว่าน้องคือไม่ได้แค่เป็นนักแสดงแต่ว่าน้องถือว่าเป็นนักร้องอีกคนหนึ่งที่มีคุณภาพจริง ๆนะคะ ฝาก support น้องนูนิวด้วยนะคะ
งานแน่นมากนะ
ใช่แล้วก็แบบผลงานซีรีส์ต่างๆ แล้วก็หนังเนาะที่เดี๋ยวเราจะได้ดูกันช่วงสิ้นปี
ครับ
ที่เล่นกับพี่ปิงปองพี่นีนิว
อ่า
แล้วก็พี่แจ็คกี้ชาคลีนนะคะ กับดีว่าราวีเนาะ
ใช่แล้วก็มีกีฬาสีด้วยใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้เนาะมีกีฬาสีของดูมันดิเชื่อว่าแฟนๆน่าจะเตรียม เตรียม ใช่คือตอนนี้เอาจริงวันที่ สามสิบ เดี๋ยวก็จะมีมีมีกีฬาสีสองฝั่งเนาะมีฝั่งของดูมันดีด้วย
ครับ
แล้วก็ฝั่ง Girl Love ของช่อง สาม ด้วย เรียกว่าเอามาว่าแฟนๆคนไหนเนาะก็ตามไป support กันเต็มที่ได้เลยเรียกว่าเป็น่อีกหนึ่งความสนุกสนานคอนเสิร์ตของลิเกก็มีบอกเลยคือแฟนๆเชื่อว่า
ใช
ต้องแยกร่างค่ะ
ใช่หรือไม่ก็ต้องแบบว่าถ้างานนี้ไม่ว่างใช่ไหมก็ไปได้ ก็คือไปงานนี้เสร็จแล้วก็ไปงานนี้ต่ออ่า
อ่ะ ถ้าคิดว่าสู้ไหวก็ลองลองเวท
จ้า
เวลาเอา เพราะเราเข้าใจมาก ถ้าเกิดหนึ่งวันมันมีเวลาหนึ่งวันใช่ไหมแล้วมันมีอะไรที่เราชอบมากๆอะมันอยู่ใน
ใช่สามารถไปได้นะ
ช่วงเวลาเดียวกันอ่ะมันมันใช่มันต้องเลือกอะแม่
อ่า
มันก็เหมือนกับการที่หนูดูซีรีส์อะ
ครับ
ว่าวันเสาร์อะแม่ซีรีส์หนูชอบมันมาทั้งหมดสี่เรื่อง แล้วก็เวลา
ก็คือตรงกันใช่ไหม
คือเหลื่อมแค่นิดเดียว
นะ
หนูก็ต้องดู ทุกคนใครเป็นสายซีรีส์เธอต้องเข้าใจฉัน วันเสาร์เนี่ยมันดุเดือดมากเอาเป็นว่า
ไงรอติดตามภาพภาพบรรยากาศกันได้
ใช่อะเอาเป็นว่าฝากแฟนๆ support ทุกผลงานของคนที่คุณชอบเลย แล้วก็อย่าลืมรอฟังเพลงของน้องนุนิวแบบเต็มตัวกันด้วยนะจ๊ะ